ทำอะไรอ่ะลูก ชิลีทำอะไร ขอมซัสซีคอมขอมซัสซีคอม ฮัลโหล ทำอะไรคะวันนี้หนูมาทำอะไร หนูมาชมสวนเหรอคะ หรือมาหา เจอรี่หรือเปล่า เจอเจอรี่ไหมอุ้ย มาชมสวนตอนเย็นๆนะคะเดินตอนเย็นๆเดินเล่นที่สวนครัว ดอกหอมนะคะดอกหอม นี่ยังไม่บานนะไปดูฝั่งนู้นนะคะบานแล้ว ฝั่งนี้เขาจะบานก่อน อุ้ย ดอกหอมสีม่วงนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ มุม แถวตรงราสเบอร์รี่นะคะตรงนี้เป็นสีเขียวๆ มุมราสเบอร์รี่ มุมราสเบอร์รี่ของเรา อันนี้ก็เป็นดอกแล้วนะคะ ดอกหอมอันนี้ก็บาน สีม่วง สีม่วงอ่อนๆมีไปทั่วเลยเดี๋ยวเราจะตัดทิ้งแล้วเพราะว่ามันออกเมล็ดเยอะ ไปดูอีกริมรั้วนะคะตรงริมรั้วของเพื่อนบ้านนี้จะเป็น ดอกหอมไทยนะคะเพิ่งจะย้ายมา ปีที่แล้วจะดอกสีขาว ซื้อมาจากเมืองไทย ดอกเขาจะสีขาว พอมาปลูกแล้วมันจะแข็งนะคะมันอากาศเย็นมันกินไม่อร่อยเหมือนที่เมืองไทย ดูสิ ต้นเขาแข็ง แต่หัวเขาหวานหวานนะเวลา ทำไปทำอาหารหัวเขาจะหวานมาก โดนหิมะมาแล้วแต่ว่า ต้นเขาจะแข็งไม่อร่อย เยื้องมาทางฝั่งนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่นี้ ตอนแรกเราไปทำเป็นสองแปลงทีนี้ไหลมันออกไปออกไปมันก็เลยใหญ่มันเลยกว้างขึ้นมา ก็เลยไม่ถอนทิ้ง เราไม่ได้ถอนทิ้ง เพราะว่าเขาออกดอก กำลังติดลูกนะบางอันก็ติดลูกแล้วนี่